เอาบอกกันไม่เพีย
เฮ้ย อัน อันแกกับผู้ชายคนนึงสิ น่ารักอ่ะ อันแกหันไปดูสิอัน
ไม่เห็นเหรอเท่าเราเลย
ตรงไหนอะแก แกหล่อตรงไหนอะ
ตรงหน้าตาเรานี่แหละ แกนี่ตาต่ำนะเนี่ย
ฉันว่าคนนั้นหล่อแล้วนะแก ฉันชอบอะ แกแกแกขอเบอร์ให้เราหน่อยได้ป่ะ
ก็น่าจะได้นะ ก็น่าจะได้นะ
เดี๋ยวนี้เลยขอให้เราหน่อยนะ จริงๆอ่ะ
อืมเดี๋ยวเราไปขอให้ เดี๋ยวเราไปขอให้
ไปเลยเร็ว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 
นาง นายนายเพื่อนเราชอบนายอ่ะ เราขอเบอร์หน่อยดิ
ไหนคนไหนอ่ะ
คนนั้นน่ะ ขอบคุณนะ อ่ะเนี่ย เราได้มาแล้ว
เฮ้ย ใจนะ เบอร์อะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมเลยกับอันไม่มาติวหนังสือกับพวกเราเลยอ่ะ
ใช่ มันสองคนไม่มาติวกับเราเลยนะ สอบไม่ได้หรอก อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดอะถ้าเราอ่านหนังสือเยอะเราก็สอบได้ ถ้าอ่านหนังสือเยอะก็อาจจะสอบไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอกอ่านสอบ
เอาเลย
เฮ้ยแก อยากนะไปเที่ยวกันปะบอกเอาทำไมอ่ะ บอกไปโอ๊ยเราทำกันบ้านเราไม่มีเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนไม่อ่ะเราจะไปดูคอนเสิร์ตนะพวกแกไม่ไปกับเราหรอ
มันไม่ได้อัดเสียงหาสูง
โหยูอยากบอก
เฮ้ยโคตรตามมา
เฮ้ยประกาศผลสอบ
ประกาศผลสอบในโคตรต่างมาก
เออ ไม่สนอ่ะ
โอ้ยอยากลงแพ้
เตรียมพร้อมหรือยังล่ะ อาจารย์หนูจะได้ไหม
มันไม่ใช่ว่าไม่ได้ เรานะทุกคนมันถ้าเราพร้อมถ้าเราอ่านหนังอ่านหนังสือ ทุกอย่างมันก็มันไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมเออ
โอ้อาจารย์ไม่ต้องอ่านหรอกค่ะ ยังไงก็สอบได้เหมือนเดิม
เออ นั่นแหละเจ้า นั่นแหละ ไม่ไม่อ่านไม่อ่าน เห็นมาหลายรายแล้ว เห็นไอ้พวกนี้แหละ ได้เกรดเยอะๆ แต่ทีว่าทีไปอ่านทีไปจะไปสอบนะไม่ได้ เออ
อาจารย์
คนเกรดเนี่ยเกรดเยอะ เกรดเยอะเฉยๆแต่เวลาไปสอบน่ะ คือไม่อ่านว่าฉันเกรดเยอะเกรดขนาดนี้เกรดฉันก็ถึง อันนี้แกก็ถึง ผลสุดท้ายพอไม่อ่านก็คือไม่ได้เลยไม่ติด คนที่เขาได้เกรดน้อยเขา กลับไปถึงเนี่ยเขาจะอ่าน สี่ชั่วโมงต่อหนึ่งวัน ใช่ไหมอย่างต่ำเขาก็มาทบทวนผลสุดท้ายเขามีชื่อ ตัวเอง มีชื่อเฉพาะเกรดเฉลี่ยสูงสุด แต่ไม่ติดโควต้าอะไรเลย จะไปรอ admission อย่างเดียวก็ไม่ไหว ใช่ไหม เพราะว่ามันมีสองสองจุดที่เราจะสอบอยู่แล้วใช่ไหม มีโควต้ากับ add ถ้าเราพลาด โควต้าเราต้องมาอีก add อืมรอรอบ add โอเค
อาจารย์ขอบคุณค่ะ
ไปตั้งใจอ่านหนังสือนะ
ค่ะ เราไปอ่านหนังสือกันเถอะ
ไปกันในเขาหน้าหมอ
ยังกินขนมเด้อสวยได้แบบ สบายสบายแม่เจ๊เกี้ยว
น้ำมือมาสี่พัน
เราก็อย่าเพึ่งติงนะจะว่าสิบอกเขา
ทำไมเราสอบไม่ติดสักที่เลยอ่ะแก ไม่รู้สิสงสัยเราไม่อ่านหนังสือมั้ง ไม่ใช่หรอกมั้ง
อย่าพูดอย่างเดียวสิหนังสือไม่อ่านจะเก่งได้ยังไง
สมัครก็ได้ ก็ดีนะ สมัครเราก็จะได้ไปพร้อมกันโอเคไหม
อันนั้นมือมาสี่พัน
ว่าจะพูดอะไรดี
บอกเลยว่าเธอ
เรา เป็นอะไรหรอ
สอบไม่ติดสักที่เลยอ่ะนุ่น
เราว่าพวกเธอขาดการอ่านหนังสือมากไปแล้วนะ
อย่างนั้นเหรอ
เออตอนเวลาเที่ยวอ่ะเห็นไหมพวกเราอ่านหนังสือพวกเธอก็พากันไปเที่ยวก็พากันเล่นไม่สนใจอ่านหนังสือมันก็ทำให้เราสอบไม่ติดไง
สงสัยจะใช่อย่างที่ว่าจริงๆแหละ
พวกแกว่าปะ
ใช่
เราต้องอ่านหนังสือมากๆนะ ถ้าอย่างนั้นเราไปอ่านหนังสือกันไหม
ปะก็ดีนะ
เราไปเริ่มติวกันเลยเนาะ
ปะ
ไปลูก
เฮ้ยชื่อเราไหมอ่ะ มีไหม เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เออเออมีชื่อเราไหมอ่ะ
เฮ้ยมีชื่อเราไหม อ่ะ เธอดูสิ เฮ้ยมีชื่อเราแล้วงั้นเราไปเรียนก่อนนะ
นี่ไงชื่อเรา
เออนี่ไงชื่อเรา
เฮ้ยเราติดแล้วอ่ะแก
ดีใจด้วย
เฮ้ยเราทำได้อ่ะ นี่ไงนี่ไงชื่อเรา
เออ
เฮ้ย
อ่ะ
นี่ไงชื่อเรา
มีชื่อเราไหม
หาดูดิ
หาดูดิ
เฮ้ยนี่ไงชื่อเรา
เฮ้ย
เฮ้ยเราติดกันทุกคนเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
ไปไหนดี
เฮ้ยเรามีที่เรียนแล้ว
เราก็มีแล้วเหมือนกัน
เราก็มีแล้วเหมือนกันนะ
เราก็มีเว้ย
อุ้ยเราดีใจด้วยนะ
ขอบใจนะ
ขอบใจมากเลยนะ ถ้าไม่ได้พวกแกเราไม่ติดแน่ๆเลยอ่ะ
อุ้ยไม่เป็นไรหรอกช่วยกัน ไปเราไปเตรียมตัวอ่านหนังสือก่อนดีกว่า
ปะเราไปเตรียมตัวเข้ามหาลัยกัน
อุ้ย
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอก็เผลอไปคิดละเมอพอรู้จักก็อยากจะทักทาย พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตายจะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลหรือไม่ ก็ไม่รู้เกือบ ลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ แค่เธอยิ้มมาก็สั่นไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มาเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป